เขาบอกว่าอุดรธานีอู่ตะเภาครับนะเปิดบริการให้บินตรงถึงกันแล้วนะครับในประเทศไทยเพื่อรองรับการบินนะครับจากหนองคายลาวนะครับไปสู่ตะวันออกนะครับนะเป็นข่าวดีนะครับที่น่าตื่นเต้นมากครับนะระหว่างเศรษฐกิจไทยแล้วก็ลาวมาฝากกันนะครับหกปีที่รอคอยครับนะไทยไลออนแอร์นำร่องบินตรงสู่ภาคตะวันออกครับก็เป็นข่าวดีมากๆนะครับที่มีการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากจังหวัดอุดรธานีบินตรงสู่อู่ตะเภาก็คือจังหวัดชลบุรีของประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับพี่น้องโดยเที่ยวบินนี้ครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวถึงหนึ่งร้อย สิบห้าชีวิตนะครับทั้งจากหนองคายแล้วก็จากสปป.ลาวที่ต้องการจะไปเที่ยวภาคตะวันออกของประเทศไทยนั่นเองเที่ยวบินนี้เนี่ยดำเนินการโดยสายการบินไทยไลออนแอร์ครับพี่น้องซึ่งถือเป็นการกลับมาของเที่ยวบินข้ามภูมิภาคภายในประเทศหลังจากที่หยุดไปนานถึงหกปีเต็มๆเลยครับแม่รอกันนานเลยนะครับหกปีแต่ก็คุ้มค่าแห่งการรอคอยครับนะเขาจะบินกันสี่วันต่อสัปดาห์ครับตั๋วราคาเริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับนะก็ต้องรีบจองนะก็อย่างที่เรารู้นะครับก็ราคานี้ก็คงจะไม่ได้เสมอไปนะเราก็รู้นะก็คือถ้าเรารู้ล่วงหน้านะครับเราก็จองล่วงหน้า สองสาม เดือนนะผมว่าได้ราคาถูกจริงๆนะครับโดยเส้นทางบินนี้ครับมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยครับพี่น้องนั่นก็คือการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นให้คึกคักนั่นเองครับโดยจะมีเที่ยวบินให้บริการสี่ครั้งต่อสัปดาห์นะและที่สำคัญราคาตั๋วอย่างที่บอกครับ เริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองราคาน่ารักแบบนี้ไม่บินไม่ได้แล้วครับนะ การเปิดเส้นทางบินครั้งนี้ครับคาดว่าจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแล้วก็กระจายรายได้ไปสู่ชุมชนท้องถิ่นได้อย่างดีเลยครับพี่น้องถือเป็นข่าวดีของทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศและที่สำคัญครับนะชุมชนในท้องถิ่นนะทางภาคตะวันออกนะครับพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากบ้านเมืองนะครับ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดี่ยวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ